พากินเกียวครับอันนี้พามาเบงโคโยตีไต้หวันครับโคโยตีไทยวะครับเยอิลลีกที่อยีนกับท่อ พรว่าต้องดินเลยครับ

どうぞ。<laughs> 我需要大家的掌声加尖叫。因为我们欢迎来到我们的健步声乐园。自由乐平。嗯，我们几多、嗯哦？我跟你说，他有一个任性在，他只要上去，他就不想下来。 比较好一点。<laughs> ดูหลายๆอย่างหลายๆสิ่งของปร ติดตามกับไลค์กดแชร์นะครัแยกค่ากินคาดเที่ยวแในขอบคุณคะ